มหาวิทยาลัยมหิดลจัดเวทีเสวนาบทบาทและทิศทางของมหาวิทยาลัยมหิดลในการพัฒนาอย่างยั่งยืน กองทุนมหิดลยั่งยืน เพื่อสื่อสารและทำความเข้าใจถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยมหิดลในการเตรียมความพร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคมโลก ทั้งในด้านการสร้างคนเทคโนโลยีและห้องปฏิบัติการสร้างนวัตกรรมที่มีคุณภาพสูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกับกองทุนมหิดลยั่งยืน โดยมีพลตำรวจเอกนายแพทย์จงเจต อาวเจนพงศ์นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ ดร.สมศักดิ์ ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการสภามหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ทรงคุณวุฒิ รองศาสตราจารย์ ดร.ยศชนันท์ วงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการเทคโนโลยีและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยมหิดล และอาจารย์ ดร.ระพี บุญเปลื้อง ดำเนินการเสวนา พร้อมนี้ศาสตราจารย์คลินิกพิเศษ นายแพทย์เสรี ตู้จินดา ประธานคณะกรรมการนโยบายด้าน Marketing Endowment Fund มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมให้ข้อมูล ณ มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา
ครับ <coughs> จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยนะฮะมี คนเก่งเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในมหิดลเองเนี่ยนะมีคนเก่งแต่คนเก่งของเราเนี่ย มันไม่ได้พัฒนาศักยภาพให้มันดีที่สุดของตัวเองนะครับโอกาสที่จะได้พัฒนาเนี่ยจะมีน้อยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างที่อาจารย์ยงเจตหรือว่าอาจารย์สมศักดิ์ได้พูดนะว่า ของเราเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยกองทุนทั้งหลายเนี่ยมาเกิดมาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นคำตอบในการที่จะพัฒนาคนเก่งเนี่ยคือการพัฒนาคนนะครับพัฒนาคนเนี่ยผมว่าคนเป็นหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่าง นะ นั้นไม่ว่าจะเป็นพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ต้องจากคนทั้งสิ้นนะครับนี่คือคำตอบที่จะตอบว่า ทำอย่างไรที่เราจะพัฒนาคนให้เก่งได้นะครับ คือความจริงเขาเก่งอยู่แล้วแต่ศักยภาพเนี่ยไม่ถูกดึงขึ้นมาให้เห็นชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนมหิดลยั่งยืนเนี่ยจึง เป็นกองทุนที่จะ คำตอบเป็นคำตอบ ของปัญหาตรงนี้นะครับทำไมถึงจะเป็นมหิดลยั่งยืน <coughs> ยั่งยืนคือไม่มีทางล่มสลาย นั่นคือ concept ในการที่จะทำกองทุนนะครับ ทีนี้เวลาเราสร้างเนี่ย เราสร้างยังไงเมื่อเราสร้างคนคนจะไปทำอะไรนะคนก็จะไปสร้างพัฒนาตัวเอง นะพัฒนาทางมหาวิทยาลัยก็พัฒนาเรื่องงานวิจัยพัฒนาเรื่องนวัตกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดเนี่ยเกิดจากคนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น คนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเชื่อว่านั้นกองทุนมหิดลยั่งยืนเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเนี่ยที่ยั่งยืนเพราะอะไรเพราะว่า เราจะใช้เฉพาะดอกผลเท่านั้นนะครับ เงินต้นก็จะอยู่ตลอดกาลนะครับไม่มีทางล่มสลาย ทีนี้ดอกผลเนี่ยเราทำไงนะอย่างที่อาจารย์ยงเกียรติได้เล่าไว้แล้วนะก็คือว่า เราต้องมีสามภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับกองทุนมหิดลยั่งยืน อันที่หนึ่งคือคนของมหาวิทยาลัยเอง นะตัวมหาวิทยาลัย คนของมหาวิทยาลัยก็อาจจะเป็นทั้งสภาทั้งผู้บริหารทั้งอาจารย์ทั้งบุคลากรทั้งหลายเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองที่สำคัญอีกอันก็คือศิษย์เก่านะครับศิษย์เก่าเนี่ยเรามีเป็นแสน เพราะฉะนั้นถ้าศิษย์เก่ามารวมพลังตรงนี้มันก็จะเกิดผล และส่วนที่3คือภาคเอกชนนะครับภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยได้มากมายในการที่จะ seed money เข้ามามีทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทั้ง3ภาคส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เกิดมหิดลยั่งยืนขึ้นนะครับ ทีนี้กองทุนเนี่ยพอเข้ามาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับ เราก็ เอา ผู้เชี่ยวชาญหรือว่า expert เนี่ยนะฮะทางด้านบริหารจัดการ ที่เขาจะเอาเงินของกองทุนเนี่ยเอาไปบริหารจัดการให้เกิดดอกผลที่มีคุณค่ามากที่สุดมากกว่าที่จะไปเอาไปทำในระบบปกตินะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอได้เงินเสร็จแล้วเนี่ยเงินตัวนี้ก็จะไปพัฒนาคนของมหิดล จริงๆแล้ว ในความคิดของเราเนี่ยมันต่อไปอีกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนมหิดลก็ได้ ถ้าสมมติว่าคนนั้นมีมาทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ อาจจะไปอยู่เรียนมหาวิทยาลัยอื่นนะในอนาคตอาจจะเรียนในมหาวิทยาลัยอื่นก็ได้ นะไม่ว่ากันแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราคงจะเอาเฉพาะคนในมหิดลก่อน เพราะว่ากองทุนเนี่ยมัน จะยังเล็กอยู่นะครับ ก็ดีใจครับวันนี้กองทุนเกิดขึ้นมาแล้ว เรามีอย่างน้อย100 ล้านแล้วครับนะครับ100 ล้านแล้วภาคเอกชนก็คือจริง ๆ แล้วก็คือศิษย์เก่าเราเอง เป็นภาคส่วนแรกที่ได้ไปคุยกัน แล้วก็ร่วมใจกันบริจาคอย่างน้อย100 ล้านแน่นอนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่ากองทุนมหิดลยั่งยืนเนี่ยก็จะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากถึงท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ช่วยกันกระจายข่าวให้อย่างน้อยให้ศิษย์เก่านะครับถ้าเรามีตั้งเป็นแสนเลยให้ศิษย์เก่าเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนนะฮะกองทุนมหิดลยั่งยืน เพราะว่าเราจะสร้างคนนะฮะเราสร้างคนนั้นสำคัญไม่ใช่สร้างให้มหิดลอย่างเดียว สร้างให้ประเทศชาตินะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย อีกไปถึงอีกระดับหนึ่งคือให้ประชาคมโลกนะฮะ ให้โลกโดยเฉพาะเราจะเน้นทางเรื่องทั้งเทคโนโลยีทั้งสิ่งแวดล้อมอะไรทั้งหลายเนี่ยรวมกันทำได้ แล้วก็ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะฮะทั้ง ยกตัวอย่างเช่น ดุริยางคศิลป์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้ น่าจะโอเคครับ